สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันตามนัดนะคะ จนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังพบกันตามปกติ ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะเราจะเรียน พระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน วันนี้ก็ขึ้นหัวข้อใหม่แล้วเรื่องใหม่แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า พระองค์ก็ให้นำพระวจนะของพระองค์คือพระธรรมยากอบนะคะที่เราจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาด้วยกัน ดิฉันตั้งชื่อ พระธรรมยากอบว่า อาหารเสริมภูมิต้านทานฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า คนส่วนมากจะให้ความสำคัญฝ่ายร่างกายมากกว่า หลายคนยอมซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆฝ่ายร่างกายทานอยู่ประจำแต่กลับละเลยฝ่ายจิตวิญญาณอาหารฝ่ายจิตวิญญาณไม่ค่อยจะรับประทานเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วชีวิตของคนเราไม่ได้ประกอบไปด้วยเฉพาะเนื้อหนังและร่างกายเท่านั้น เรามีจิตวิญญาณมีจิตใจและก็ร่างกาย ถ้าเราจะเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้องเราต้องให้ความสำคัญฝ่ายจิตวิญญาณมาก่อน และก็จิตใจเป็นสิ่งที่สองและก็ร่างกายตามมาเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะแต่เรามักจะเรียงความสำคัญผิดก็คือให้ความสำคัญฝ่ายร่างกายมาที่หนึ่ง แต่จิตใจกับจิตวิญญาณเรากลับละเลยไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจเราทุ่มเทเสียสละเงินทองมากมายไปกับร่างกายให้มันดูดีดูงดงามดูเป็นสุขภาพที่ดีอะไรทำนองนั้น แต่จริงๆแล้วการดำเนินชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนเราในแต่ละวันแต่ละวันคือจิตวิญญาณ และก็จิตใจ และผู้ที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเราก็คือพระเจ้าพระองค์จะขับเคลื่อนผ่านจิตวิญญาณของเรา และผ่านพระวจนะของพระเจ้าที่มีอยู่ในจิตวิญญาณของเรา คริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ไม่รู้วจนะจึงเป็นคริสเตียนที่น่าสงสารและอาภัพอับโชคจริงๆนะคะ บางครั้งพระเจ้าก็อยากจะนำเขาแต่ไม่รู้จะนำอย่างไร ไม่รู้จะพูดกับเขาอย่างไรไม่รู้จะใช้ทางไหนเพราะเขาไม่ได้สนใจ ทางของพระองค์เขาไม่อ่านไม่ฟังไม่เรียนรู้ พระคำของพระเจ้าไม่อธิษฐานแล้วพระเจ้าจะนำเขาได้อย่างไร นะคะ ฉะนั้นเราจะเริ่มต้นพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันพระธรรมยากอบ วันนี้ก็จะเริ่มในคลิปแรกก็เป็นอารัมภบทที่เราจะต้องมีความเข้าใจ เบื้องหลัง พระธรรมยากอบนะที่มาที่ไปนะว่าทำไมถึงเขียน ดิฉันจะไม่ได้เน้นข้อมูลความจริงมากเชิงลึกแล้วก็กว้างจนเกินไป แต่ขอนำเสนอพอประมาณเพื่อเราจะสามารถเข้าใจพระธรรมยากอบได้นะคะ ในยากอบบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง อ่านว่า จากยากอบผู้รับใช้ของพระเจ้าและองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถึงคนสิบสองเผ่าที่กระจัดกระจายอยู่ ก่อนสิ่งอื่นใดอยากจะพูดถึงผู้เขียนก่อนนะคะ ผู้เขียนพระธรรมยากอบนั้นก็คือยากอบซึ่งเป็นน้องขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฝ่ายเนื้อหนังนั่นเองนะคะ คำว่ายากอบหรือยาโคบนั้นก็เป็น ชื่อในภาษาฮิบรู ออกเสียงเหมือนกัน และก็มีความหมายว่าเป็นทาสของพระเจ้า คนยิวเขาชอบที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นทาสของบรมครู ที่เขายอมรับนับถืออย่างมากนะ นั่นหมายความว่าเป็นการยอมตัวต่อบรมครูนั้นอย่างสิ้นเชิง ยากอบ คนนี้ไม่ใช่เป็นอัครสาวกของพระเยซูนะคะ เนื่องจากว่ายากอบที่เป็นอัครสาวกของพระเยซูนั้นถูกประหารชีวิตโดยเฮโรดไปแล้ว ซึ่งอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบสอง ข้อสอง และยากอบอัครสาวกของพระเยซูนั้นก็ถูกประหารชีวิตประมาณคศสี่สิบสี่ แต่พระธรรมยากอบเขียนขึ้นประมาณระหว่างคศสี่สิบห้าถึงคศห้าสิบนะคะ ยากอบท่านนี้มีบทบาทมากกว่าเปโตรซึ่งเป็นอัครสาวก ท่านเป็นประธานกรรมการในคริสตจักรกรุงเยรูซาเล็ม และยากอบท่านนี้เป็นน้องชายคนโตของพระเยซูคริสต์ทำไมถึงเรียกเช่นนั้น เพราะว่าส่วนมากพระวจนะของพระเจ้าจะเรียกคนโตจะเรียกชื่อก่อนนะ จะเอ่ยชื่อก่อน เช่นยกยกตัวอย่างใน ลูกชายของโนอาห์ที่เขาจะเรียกว่าเชม ฮาม และยาเฟต นั่นหมายความว่าเชมเป็นพี่คนโต และในพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ห้าสิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า และน้องชายของเขาชื่อยากอบโยเซฟ และซีโมนยูดาห์มิใช่หรือนะ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงว่าพระเยซูมีน้องชายถึงสี่คน และอาจจะมีน้องสาวด้วยแต่พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้กล่าวไว้ ครั้งเมื่อพระเยซูยังทรงพระชนอยู่ในโลกนี้ ยากอบไม่ได้ยอมรับพระองค์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือเป็นพระเมสสิยา แต่ภายหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนและเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว ประมาณคศสามสิบสาม ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า ภายหลังพระองค์ทรงปรากฏแก่ยากอบ แล้วแก่อัครทูตทั้งหมด ฉะนั้น ภายหลังจากพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและทรงปรากฏกับเขา เขาจึงเชื่อและก็ยอมรับพระองค์ สำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ แม้เราอาจจะไม่ได้เห็นพระองค์กับตาหรือสัมผัสกับพระองค์ด้วยร่างกายของเรา เหมือนกับยากอบที่เป็นน้องของพระองค์เองโตมาด้วยกันนะคะ อัครสาวกของพระองค์เองที่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับพระองค์ แต่ในพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเก้า ได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าเพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อหรือผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยการที่เราได้รู้ได้เห็นอะไรมากๆจะเกิดความเคยชินและก็อาจจะไม่ยอมรับในที่สุด เช่นเดียวกันกับ ยากอบซึ่งเป็นน้องขององค์พระเยซูคริสต์ และก็ยกตัวอย่างใน เมืองนาซาเรตเช่นเดียวกัน เขาคุ้นเคยเขาอยู่ใกล้ชิดเขาเห็นองค์พระเยซูคริสต์มาตั้งแต่ยังครั้งพระเยาว์จนถึงเติบโตมาเป็นหนุ่มฉกรรจ์เขาเห็นมาตลอดพระองค์เป็นช่างไม้ที่ช่วยเหลือ พ่อของพระองค์เองคือโยเซฟในการเป็นช่างไม้ นะคะเราเห็นเขาอาจจะเห็นพระองค์ก็ไม่ได้มี ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่มอซอชาวไร่ชาวสวนนั่นเอง ความเคยชินการที่เราเห็นกันตลอดเห็นทุกอย่างมีโอกาสสัมผัสมีโอกาส เห็นทุกอิริยาบถ และรู้จักดีบางครั้งก็ ทำให้เรากลายเป็นคนที่ ใกล้เกลือกินด่างไป ยกตัวอย่างก็เหมือนกับยากอบน้องของพระองค์เองและก็ชาวนาซาเรต เขาปฏิเสธไม่ยอมรับพระองค์ ฉะนั้นพระเยซูจึงไม่ได้ทำการอัศจรรย์มากเลยในนาซาเรต และพระองค์ก็ไม่ค่อยจะไปทำอะไรที่นั่น พระองค์ไปตั้งฐานการรับใช้ที่เมืองคาเปรนาอุมแทนนะคะ บางครั้งเราคิดว่าการที่เราได้ใกล้ได้สัมผัสกับใครนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดี มันจะมีแนวโน้มทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว จึงมีคำพูดอยู่เสมอว่าคนใกล้ตัวไม่สนใจกลับไปชื่นชมคนไกลตัว คนใกล้ตัวไม่เห็นคุณค่า กลับไปให้ ราคาคนอื่น คนใกล้ตัวไม่เอาใจใส่ กลับไปพะเนาพะนอคนไกลตัว คนใกล้ตัวไม่ยกย่องชมเชย กลับไปชื่นชมสรรเสริญคนอื่นที่อยู่ไกลตัวนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอยู่เสมอ อันตรายนะ มันจะทำให้เราพลาดจากสิ่งที่ดีไปเหมือนกับ น้องขององค์พระเยซูคริสต์เอง เขาไม่ได้เห็นคุณค่า เขาจึงไม่ค่อยได้ รับอะไรดีๆจากองค์พระเยซูคริสต์ เพราะเขาถือว่าพระองค์เป็นพี่ชายฝ่ายร่างกายเท่านั้น เหมือนกับชาวนาซาเรต เขาจึงพลาดพระพรมากมายจากองค์พระเยซูคริสต์ อย่าให้เรา เป็นเช่นนั้นเลย ก็ยกตัวอย่างก็เห็นได้ชัดๆ และบางครั้งคนใกล้ตัวเรา เรามีแต่ตำหนิ เรามีแต่ต่อว่า เรามีแต่นินทาว่าร้ายเขา มองไม่ค่อยเห็นส่วนดีเขาเลย คอยแต่จ้องจับผิดในสิ่งที่จะผิดพลาดในสิ่งที่จะไม่ดี และเอาไปตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราและเบิกตาใจของเราที่จะเห็นสิ่งดีมากมายในคนใกล้ตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของเราสามีภรรยาลูกๆของเราคริสตจักรของเราผู้รับใช้ที่ดูแลเราอยู่ และก็พี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรของเราไม่ได้ไปชื่นชมแต่คนอื่นไม่เห็นคุณค่าผู้ที่อยู่ใกล้ตัว รอให้เขาจากไปแล้วค่อยมาชื่นชมร้องห่มร้องไห้ทีหลังคิดถึงสิ่งดีมากมายที่เขาได้ทำและก็มากล่าวในวันไว้อาลัย ในเวลานั้นเขาไม่ได้รับรู้เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้เห็นในสิ่งที่เขาพูด ดิฉันจึงพูดไว้กับสมาชิกว่าเมื่อดิฉันจากโลกนี้ไปแล้วในวันไว้อาลัยไม่ต้องให้ใครมากล่าวยกย่องสรรเสริญดิฉันเพราะว่าในเวลานั้นดิฉันไม่ได้ยินแล้ว ถ้าจะยกย่องชมเชยสรรเสริญให้กำลังใจกันก็ต้องทำในเวลาที่มีชีวิตอยู่ตายไปแล้วไม่มีประโยชน์นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามักจะทำกันแม้แต่เรามาเชื่อพระเจ้าและเราก็ยังเป็นอยู่ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะให้เราให้เวลาที่เหลืออยู่ของเราเห็นคุณค่าสิ่งที่อยู่ใกล้และล้อมรอบตัวเราและให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านั้นแทนที่จะไปไขว่คว้าหา บุคคลที่อยู่ไกลตัวเราและไปให้คุณค่ากับบุคคลที่อยู่ไกลตัวเราที่เราไม่ค่อยได้รู้จักเขาดีเท่าไหร่เราเห็นบางมุมในชีวิตของเขาเท่านั้นเรากลับชื่นชมสรรเสริญมากมายแต่คนใกล้ตัวเราสิ่งดีมากมายที่เขากระทำกับเราเรากลับมองไม่เห็นแต่เรากลับเปิดตาเรามองในสิ่งที่ไม่ดีเล็กๆน้อยๆของเขาและก็ให้สิ่งนั้นมาบดบังความดีมากมายที่เขาทำในชีวิตของเรา อย่าลืมและเราจะพลาดพระพรและสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าส่งผ่านมาในชีวิตของคนเหล่านั้น นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้เห็นคุณค่าคนที่อยู่ไกลตัวแต่เราควรเห็นคุณค่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นสำคัญก่อนนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญพระเยซูจึงตรัสไว้ในพระวจนะของพระองค์ในพระธรรมมาระโกบทที่สามข้อ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ขณะที่พระองค์กำลัง ประทับสั่งสอนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งก็มีคนมารายงานพระองค์ว่าโอ้น้องและก็มารดาของพระองค์มาหาพระองค์นะรออยู่ข้างนอกนั้นน่ะ นั่นก็เขาก็คาดหวังว่าให้ความสำคัญหน่อยสิเอ้ยไปดิไปพบเขาเขามาหาและรออยู่นานแล้ว แต่พระเยซูคริสต์ ไม่ได้หยุดในการสั่งสอนพระองค์กลับตรัสต่อไปว่าอย่างไรพระองค์ตรัสตอบเขาว่าใครเป็นมารดาของเราและใครเป็นพี่น้องของเราพระองค์ทอดพระเนตรคนที่นั่งล้อมรอบนั้นแล้วตรัสว่า นี่เป็นมารดาและพี่น้องของเราผู้ใดจะกระทำตามพระทัยพระเจ้าผู้นั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรา นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่ได้เห็นคุณค่ามารดาและน้องของพระองค์แต่พระองค์ทรงฉวยโอกาสที่จะตรัสให้เขาเข้าใจว่า คนที่พระองค์ให้ความสำคัญพอๆกับมารดาและน้องของพระองค์ก็คือบุคคลที่กระทำตามพระทัยของพระเจ้า คนที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้าคนที่เชื่อฟังพระเจ้าคนเหล่านั้นแหละเป็นพี่น้องของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์นับพี่นับน้องด้วยเอเมนและต่อมาผู้รับนะคะก็คือ ถึงคนสิบสองเผ่าที่กระจัดกระจายอยู่ท่านยากอบได้เขียนถึงคริสเตียนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ รุ่นแรกๆส่วนมากจะเป็นคนยิวนะคะที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และก็ถูกข่มเหง ถูกข่มเหงจากใครคะ คนเหล่านี้ส่วนมากก็ถูกข่มเหงจากยิวด้วยกันที่เคร่งครัดในธรรมบัญญัติพวกเขาต้องทนทุกข์ ต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงเพราะสาเหตุที่เขามาเป็นคริสเตียนพวกยิวที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็เกลียดชังเขาข่มเหงเขานะและก็พวกที่ข่มเหงบางคนก็เป็นคนที่ร่ำรวยเป็นเจ้านายก็มีแล้วก็บีบบังคับคนเหล่านั้นที่เป็นทาสหรือเป็นลูกน้องที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์ การข่มเหงทุกยุคทุกสมัยส่วนมากที่เห็นเด่นๆก็เกิดจากคนของพระเจ้าด้วยกัน ใครเป็นคนฆ่าผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เดิมคะ ไม่ใช่คนต่างชาติ แต่เป็นคนยิวนั่นแหละ ที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ใครเป็นคนที่ประหารพระเยซูก็ไม่ใช่พวก ธรรมจารย์ พวกมหาปุโรหิต พวกฟาริสี พวกนักเคร่งศาสนาทั้งหลาย ใครข่มเหงอาจารย์เปาโลและประหารอาจารย์เปาโล คือใช้มือคนต่างชาติประหารอาจารย์เปาโลในที่สุดก็คือพวกยิวนั่นแหละ หลายครั้งเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าก็เช่นเดียวกัน การข่มเหงก็เกิดในคริสตจักรก่อน เมื่อเราเอาจริงเอาจัง เมื่อเราร้อนรนในการเชื่อในพระเยซูคริสต์ในความเชื่อของเราร้อนรนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราก็จะถูกต่อต้าน ถูกตำหนิติเตียน ถูกต่อว่า โอ้ยมันจะไปได้สักกี่น้ำนะ เดี๋ยวก็เหมือนเรานี่แหละ การข่มเหงก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวของพระเจ้าก่อน สาเหตุที่เขียน พระธรรมยากอบก็ดังที่ทราบไปแล้วก็คือในเวลานั้นคริสเตียนถูกข่มเหงมาก เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากมากในการใช้ชีวิตนะคะ ในการดำเนินชีวิต บางครั้งก็ถูกเฆี่ยนถูกตีโดยไม่มีสาเหตุ ฉะนั้น ท่านยากอบจึงหนุนน้ำใจเขาที่เขายังจะรักษาความเชื่อต่อไปและไว้วางใจในพระเจ้า และให้เขาอดทนจนถึงที่สุดเพราะรู้ว่ายุคนี้เป็นยุคสุดท้ายแล้ว เช่นเดียวกันในช่วงชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมานะ เราไม่ต้องพูดถึงช่วงชีวิตของคนก่อนๆ ยุคก่อนๆ เอายุคของเรา เอาช่วงชีวิตของเราเนี่ย เราก็คงไม่เคยที่จะพบกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นเหมือนทุกวันนี้ แต่ไม่ใช่เกิดจากการข่มเหงเพราะความเชื่อ แต่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเพราะมนุษย์เป็นผู้ทำนั่นเอง ขนาดไม่ใช่การข่มเหงเพราะเราเชื่อนะ ก็ยังมีคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ถดถอยในความเชื่อ และดิฉันเชื่อแน่ว่าหลายคนกำลังห่างจากพระเจ้าและกำลังจะละทิ้งความเชื่อ นี่ยังไม่ถึงการข่มเหงนะ ยังมีคนที่ถดถอยในความเชื่อ ถ้าการข่มเหงเกิดขึ้นจะเหลือคริสเตียนสักกี่คน ที่ยังยืนหยัดอยู่ในความเชื่อและยังยึดมั่นในพระเจ้า ถ้าเราต้องถูกตัดสิทธิ์ ถ้าเราต้องอดอยากต้องขัดสนยากจนเพราะเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ จะเหลือสักกี่คนคะ และแม้เราต้องถามตัวเราเองว่า ถ้าความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นที่เผชิญอยู่ เกิดจากการที่เรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ และถ้าเราละทิ้งความเชื่อ เราจะหลุดพ้นจากความยากลำบากและปัญหาเหล่านั้น คุณจะเลือกอะไรคะ เชื่อต่อไปต้องยากลำบากต่อไป หรือ ยอมที่จะเลิกเชื่อเพื่อจะพ้นจากความยากลำบาก นั่นจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ บางครั้งความยากลำบากเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ชีวิตของเราหลายด้านด้วยกัน ซึ่งดิฉันจะมีโอกาสที่จะได้พูดถึงในตอนต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและทรงนำ ในการเรียนพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบ ที่เราจะเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าจะสำแดง และ ตรัสกับเราทั้งหลายเมื่อเรามีโอกาสติดตามและเรียนรู้จนจบพระธรรมยากอบนะคะ สวัสดีค่ะ